สวัสดีครับผมก็ตูน Outdoor Life Shop นะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวสินค้าตัวใหม่นะครับก็คือมันเป็นตัวโช้คอะครับตัวโช้คโช้คพวกโช้คน้ำมันพวกสายน้ำมันครับมันจะเหมือนแบบว่ามันจะง่ายขึ้นเราไม่ใช้เราไม่ต้องใช้มืออุดนะตัวนี้มันคือ super pump Coleman super pump นะรูปร่างจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันใช้ง่ายยังไงนะครับ อ่าตะเกียงมาเลย แกะก่อน นะฮะ ถ้าเมื่อก่อนเราไม่มีตัวนี้เราก็จะใช้มืออุดอย่างนี้ มันก็จะยากเจ็บนิ้วนะฮะ ทีนี้เรามีตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็หมุน หมุนปุ๊บ โชกได้เลย นะฮะปึ๊บ พอเสร็จ อ่าก็หมุนออก แค่นี้ นะผมสำหรับตัวนี้ตอนนี้ที่ร้านก็สินค้าเข้ามาเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ บางคนอาจจะแบบว่าไม่เคยเห็นเนี่ยครับตัวช่วยอย่างหนึ่งของ ตะเกียงน้ำมันหรือเตาน้ำมันนะฮะใช้ตัวนี้จะทุ่นแรงได้เยอะเลย นะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็รีวิวตัวนี้ให้ดูเพียงแค่นี้นะครับ Coleman Super Pump นะถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็ช่องทางด้านล่างได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ